ป๋อณัฐวุฒิเปิดใจสุดสะเทือนใจ หลังภรรยาเอ๋พรทิพย์ตรวจพบมะเร็งปอด เผยนาทีเจ็บที่สุดในชีวิต แต่ยังโชคดีที่เจอเร็ว ความรักของคนสองคนเมื่อเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงใหญ่หลวงในชีวิต จะยังคงยืนหยัดได้หรือไม่ นั่นคือคำถามที่ป๋อณัฐวุฒิสกิดใจและเอ๋พรทิพย์ต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง หลังจากที่ทั้งคู่ได้รู้ว่าเอตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอด จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดดูเหมือนไม่มีอะไรน่ากังวล เป็นเพียงการตรวจสุขภาพประจำปีที่หลายคนมักจะมองข้าม หรือผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ แต่สำหรับป๋อกับเอ๋ การตัดสินใจไปตรวจสุขภาพครั้งนั้นคือก้าวที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตอย่างแท้จริง เพราะมันนำไปสู่การพบสิ่งที่ไม่คาดคิด ก้อนเนื้อในปอดซ้ายของเอ๋ ซึ่งดูจากภายนอกไม่มีอาการอะไรบ่งชี้เลย เอ๋บอกว่าเธอใช้ชีวิตตามปกติ ไม่มีอาการเหนื่อย ไม่มีไอ ไม่มีอาการปวดใดๆ ที่จะพาให้สงสัยได้เลยว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเติบโตอยู่ภายในร่างกายของเธอ แต่เพราะป๋อมีอาการเจ็บหลังและอยากตรวจCTสแกนอย่างละเอียด จึงชวนเธอไปตรวจพร้อมกัน ซึ่งผลสแกนทำให้เห็นเงาบางอย่างในปอดด้านซ้ายของเอ๋ เป็นก้อนเนื้อเล็กๆขนาดเพียง1 เซนติเมตร จากนั้นจึงมีการส่งตรวจเพิ่มเติม โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าเป็นมะเร็งปอดชนิดอะดีโนคาร์ซิโนมา ซึ่งเป็นชนิดที่พบได้บ่อยในผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิงเอเชียที่ไม่สูบบุหรี่ และผู้ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีมลพิษสูง สาเหตุสำคัญมาจากพันธุกรรมที่มียีน EGFR ซึ่งไวต่อการกลายพันธุ์เมื่อถูกกระตุ้นด้วยสิ่งเร้าภายนอก เช่นฝุ่นควันสารพิษ PM2.5 และมลภาวะจากท่อไอเสียหรือควันบุหรี่ ข่าวร้ายที่ไม่ทันตั้งตัวทำให้ครอบครัวต้องเผชิญกับภาวะทางจิตใจอย่างรุนแรง โดยเฉพาะเอที่แทบล้มทั้งยืนทันทีที่รู้ผล เธอเล่าว่าช่วง2 วันแรกหลังรู้ผล เธอแทบจะปิดตัวเองเงียบ ไม่พูดไม่ยอมรับ ไม่รู้จะรับมือกับอะไรอย่างไรดี เพราะโรคมะเร็งเป็นสิ่งที่หลายคนกลัวที่สุด และไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเอง ทางด้านป๋อในฐานะสามีและหัวหน้าครอบครัว ก็ต้องพยายามควบคุมสติ พยายามไม่ให้ความกลัวแสดงออกมาให้เอเห็น เขากลายเป็นเสาหลักที่ต้องมั่นคงที่สุด แม้ข้างในจะร้าวระบมแค่ไหนก็ตาม ผมเข้าใจคำว่าอมทุกครั้งแรกในชีวิต ป๋อกล่าวในคลิป ผมนั่งข้างเตียงทุกวัน พูดอะไรก็ไม่รู้ จะพูดว่าไม่เป็นไรก็เหมือนโกหกเธอ แต่ก็พูดไปเพราะมันคือสิ่งเดียวที่ผมทำได้ ในวันที่ 24 พฤษภาคม เอ๋เข้ารับการผ่าตัด โดยทีมแพทย์นำชิ้นเนื้อที่มีเซลล์มะเร็งออก และยังทำการตรวจต่อมน้ำเหลืองรอบๆอีกกว่า 10 จุด เพื่อดูว่ามีการกระจายของเซลล์มะเร็งหรือไม่ ผลที่ออกมาคือไม่มีการแพร่กระจายของมะเร็ง ซึ่งถือเป็นข่าวดีที่สุดในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด เป็นความโชคดีท่ามกลางโชคร้าย เพราะการพบมะเร็งในระยะเริ่มต้นทำให้มีโอกาสรักษาให้หายขาดได้สูง แต่อย่างไรก็ตาม การผ่าตัดก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เอ๋เล่าว่าหลังออกจากห้องผ่าตัด เธอเจ็บจนร้องไห้ ต้องขอมอร์ฟีนเพื่อลดความเจ็บ และการฟื้นตัวก็ใช้เวลาไม่น้อย เธอต้องนอนทับที่โรงพยาบาล 3 คืน ทำกายภาพบำบัดเพื่อให้ปอดกลับมาทำงานได้ตามปกติ ในช่วงเวลานั้น ป๋อยังคงอยู่ข้างๆตลอด แม้จะเหนื่อยล้าเพียงใด แต่เขาก็ไม่ยอมจากไปไหน เพราะเขารู้ดีว่าการได้ยินเสียงคนที่เรารัก ได้เห็นหน้าคนที่เราผูกพันในยามที่ร่างกายอ่อนแอที่สุด นั่นคือกำลังใจที่ดีที่สุด เมื่อเอ๋เริ่มฟื้นตัว เธอจึงเริ่มเปิดเผยเรื่องราวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้มากมาย เธอเขียนข้อความยาว บอกเล่าความรู้สึกอันลึกซึ้ง ทั้งความหวาดกลัว ความสิ้นหวัง และความหวังที่กำลังฟื้นคืนกลับมา เอ๋อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจนะคะ เอ๋อ่านทุกข้อความเลยจริงๆ แล้วก็อยากจะให้เรื่องของเอ๋เป็นบทเรียน ให้ทุกคนหันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ อย่ารอจนมันสาย สิ่งที่เอ๋เน้นย้ำคือเรื่องของการตรวจสุขภาพ เพราะหากไม่ใช่เพราะการตรวจ CT สแกน เธอคงไม่มีทางรู้ว่ากำลังก้าวเข้าสู่สนามของโรคร้ายอย่างมะเร็ง และถ้าเจอช้าไปอีกเพียงไม่กี่เดือน เรื่องราวอาจจะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ อีกหนึ่งเรื่องที่ทั้งป๋อและเอ๋ต้องเผชิญคือภาวะ after shock หรืออาการตกใจสะเทือนใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง แม้ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่ใจของพวกเขายังไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ทันที บางวันยังนั่งมองหน้ากันเงียบๆ แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แม้กระทั่งลูกชายของทั้งคู่เอง ก็เริ่มถามคำถามบางอย่างที่สะเทือนใจ เช่นแม่จะไม่เป็นอะไรใช่ไหม แม่จะอยู่กับหนูไปนานๆใช่ไหม ซึ่งเป็นคำถามที่ทำให้คนเป็นพ่อแม่เจ็บลึกในหัวใจ เพราะในวันที่ต้องตอบคำถามเหล่านั้น พวกเขาเองก็ยังไม่มีคำตอบที่แน่นอน หลังจากออกจากโรงพยาบาล แต่เริ่มเข้าสู่ช่วงการติดตามผลระยะยาว ซึ่งต้องตรวจสุขภาพทุก 6 เดือนต่อเนื่องเป็นเวลา 5 ปี เพื่อให้มั่นใจว่าเซลล์มะเร็งจะไม่กลับมาอีก ในช่วงนี้เธอจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีที่สุด ทั้งเรื่องอาหารการกิน การนอนและการจัดการความเครียด แต่ในความยากลำบาก ก็มีความหวังเกิดขึ้นจากหัวใจของครอบครัว ป๋อกล่าวว่า เราเข้าใจแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่เงินทอง แต่คือสุขภาพของคนที่เรารัก และการได้อยู่ด้วยกันในทุกวันอย่างมีความสุข เรื่องราวของเอ๋พรทิพย์กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย หลายคนเริ่มแชร์เรื่องราวของตนเอง หลายครอบครัวเริ่มวางแผนตรวจสุขภาพ หลายคนตระหนักว่าแม้จะยังไม่มีอาการอะไร แต่การตรวจไว้ล่วงหน้าก็สามารถช่วยชีวิตเราไว้ได้